เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Supermarket Manager Simulator น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวมันมีภารกิจให้เราทำทุกคนนะTake a box from the car ดูที่กล่องอย่างนั้นเหรอ โอ้ Tap object to pick นี่คือแอปเปิลอย่างนั้นหรือ ผลิตภัณฑ์ on the candleless เข้าไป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  เราต้องเอามาวางไว้ที่นี่ วางไว้ตรงไหนอะ เอาเราก็กดวางไงอะ ปึ๊บ โอ้ ลงออกไปเลยเบยออกไปให้หมดนั่นละเรียบร้อย ราคาอยู่ที่ 0.23 เหรียญ เฮ้ย เราต้องไปตรงไหนอะ เอาทิ้งไปเลย เออ เรียบร้อย กลับไปที่ Apple เอาเราต้องคิดราคาเองเหรอ โอ้โห แบบนี้ต้องใช้2เหรียญ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี2เหรียญจะมีคนซื้อ ถูกแล้วกัน ตก อยู่ละลูกละ100เลยอ่ะลูกละ100ใช่ไหมวะ เออ นี่แหละ ราคานี้แหละ ออฟไฟ ออฟฟิศ เอาราคานี้แหละ ผมจะขายราคานี้ Turn the close back to open the store และเวลาเปิดร้าน เอาละเรารอลูกค้ากัน จะมีลูกค้ามาไหมนะ โอ้ย เรายังไม่ได้เปลี่ยนป้าย โอ้ open แล้วครับ เชิญเลยลูกค้า ลูกค้าเชิญเข้ามาได้เลย ร้านเราเปิดให้บริการแล้ว โอ้ มีผู้หญิงสาวคนหนึ่ง เธอจะมารับอะไร หนึ่งลูก หนึ่งลูกใช่ไหม หนึ่งลูก ขอบคุณค่ะ เรารับเงินมาเดี๋ยวเขาให้เงินมาเท่าไหร่ เธอ ไหน โอเค สองลูกสองลูกอยู่ที่70เหรียญ ปึ๊บปึ๊บ 0.70 บาท ดอลลาร์ดอลลาร์โอเค หนึ่งลูก <laughs> เท่าไหร่วะเนี่ย ทำไมกูไม่คิดเงินให้มันง่ายๆวะ เจ๊แกให้มา เราต้องโอ้เขามีอยู่40ใช่ไหม40ก็จะเป็น ตอนนี้เข้าไป25แล้ว โอ้กูทอนช้า เจ๊ขอโทษ ขอโทษที่ผมทอนช้า <laughs> เดี๋ยว มันมีเศษสตางค์ด้วยนี่ แล้วผมจะทำไงเจ๊อะ โอ้โห โอ้โห แล้วเจ๊ เจ๊รอผมก่อนนะ เจ๊รอผมก่อน โอ้โห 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 ดูเหรียญ ดูเหรียญนะดิ เจ๊ แล้วทำไมกูไม่เอาแบงค์ให้เจ๊ เจ๊ขอโทษ เออ เอาไป โอ้โห โอ้ลูกค้ารออย่างเยอะอะรับมา 0.35 ไปเลย เจ๊เสื้อดำกี่ลูก 1 ลูก บัตรมา 0.35 รับไป โอ้พอหนุ่มนักธุรกิจ 2 ลูกอย่างนั้นเหรอ คุณให้มา0.70เอ้ย ถ้าเกิดเอาแบบ การ์ดแบบนี้มาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แล้วเจ๊คนนี้จ่ายเงินมา เราต้องทอนให้เจ๊ประมาณ 15 เอาไปเลย ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ ให้ตายเถอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เราต้องสั่ง บายเรียบร้อย ตอนนี้รอของมาส่ง อ้าวมาเรียบร้อยแล้ว เป็นลูกอะไรอะ น่าจะเป็นอะโวคาโด เอา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าเกิดเราใส่เหมือนนี้เอาโยนทิ้ง <laughs> อะโวคาโด โอเค แล้วก็ โยนนี่เอา โยนไปตรงถังขยะ เรียบร้อย โอ้ยลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้าเรามาลูกหลบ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  เชิญครับคุณลูกค้า โอ้โห เรามีผลไม้ชนิดใหม่ที่โอ้ลืมดูราคาชิบหายแล้ว โอ้ราคา8 8 8 8เฮ้ยลูกค้าแป๊บนึงนะ พ่อค้าลืมตั้งราคาไว้ ลูกค้าจะโกงไหมเนี่ยโอเคราคา <laughs> ราคาเยอะเลยเนี่ย ขอโทษนะลูกค้าพ่อค้ากำลังรีบๆโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บนึงนะ ขอโทษนะครับที่รอนาน ขอโทษนะครับที่ให้รอนานโอเค80 0.81เดี๋ยวลูกค้าที่มาก่อนหน้านี้พ่อค้าจะจ่ายราคาเก่านะฮะ โอเค ราคาโอ้โห9เหรียญ ทอน9ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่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 โอเคแล้วก็นี่นี่ พอดีเป๊ะเอาไปเลยครับร้านจะไม่ขาดทุนเอาบัตรมาเลยราคาก็อยู่ที่ 1.81 ดอลลาร์ เอาไปเลยครับเฮ้ยเจ๊คนนี้ผมจำหน้าได้ ของเจ๊ต้องทอน3เหรียญอย่างนั้นเหรอเอาไปเลยครับของเจ๊ทอน3เหรียญเอาเราของพ่อหนุ่มชุดแถบสีขาวนี่ราคา2เหรียญโอ้โหเราต้องทอนให้เขาประมาณ50 0.50 ดอลลาร์โอเคครับสำหรับอุ้ยตายแล้วสินค้าเราหมดอย่างนั้นเหรอ เราไม่ทันใดอุ้ยตอนนี้เรามีเงินอยู่เยอะมากพอสมควรอันนี้อะไรอ่ะ peanut butter เอามา peanut butter แล้วก็ อุ้ยบ่ได้ดี อะโวคาโดมาก่อน แล้วก็ peanut butter เอานี้มาด้วยเลมอน จ่ายไปแล้วครับ เดี๋ยวสินค้ากำลังจะมานะ ลูกค้ารอก่อนนะ ลูกค้ารอก่อน เอ้ย ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ สินค้าเราจะมาไหมเนี่ย อุ้ย ตัดไปอีกวันอย่างนั้นเหรอ Edit Day ชิบหายแล้ว สินค้าเราจะมาส่งไหมเนี่ย ผมรอมาอีกวันแล้วนะ อุ้ย เราสามารถทำความสะอาดที่นี่ได้ เอา อย่าเพิ่งเข้านะลูกค้า โอเค สินค้าเรามาเรียบร้อย ผมทำความสะอาด <laughs> เดี๋ยว อันนี้มันคือทำความสะอาดแล้วเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ผมจะทำความสะอาดไงอะ ผมมีที่ทำความสะอาดแล้วกวาดหน้าร้านเหรอ หรือเราต้องกวาดถนน ช่างมันเถอะได้เวลาขายของแล้ว เราจะไม่ทำหรอกความสะอาดโยนไปแล้ว ไม่ทันแล้ว เอาละ ตอนนี้สินค้าเรามาไปที่เรียบร้อย Open โอ้ นี่คือ peanut butter เป็น signature ของร้านเรา ปั๊บปั๊บเอา แล้วเราจะวางขายยังไงเนี่ย เราจะวางขายยังไงทุกคน มันเป็นของหน้าร้านอย่างนั้นเหรอ อ๋อ นี่ไง เอาไปเลย peanut butter ของเรา เฮ้ย ถ้าเกิดเราซื้อของมาเยอะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวโอ้ยังไม่หมด ยังไม่หมด ให้ตายเถอะ peanut butter โยนทิ้งไปเลย เดี๋ยว เราต้องมาคิดราคา peanut butter เราอยู่ที่2เหรียญเนาะ2เหรียญ2เหรียญ2เหรียญ <laughs> ราคาง่ายๆ โอเค peanut butter เรา2เหรียญ ต่อไปเราจะ อุ๊ย อะไรกัน เราสั่งอย่างเดียวทำไมเราจะสั่ง3อย่างทำไมเราได้มา4กล่องอะ เป็นไปไม่ได้ เราเอาเลมอนไปก่อนเลย นี่ขี้เกียจทิ้ง โยนไปหลังร้านก่อน <laughs> โยนไปหลังร้านก่อนแล้วกัน ขี้เกียจทิ้ง เลมอนเหรอ เลมอนเอาเป็น50เหรียญ ไอ้นี่เราจะขายราคานี้จริงๆดิ โอเค50เหรียญไม่ใช่50เหรียญ 0.50 เหรียญ โอ้ Open เราสั่ง peanut butter มา2กระปุกเลยอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเขาแถมให้ ช่างมาเถอะ อย่างน้อยเราก็มี peanut butter แต่ตอนนี้เราโยนไปแบบนี้ก่อน โอเค peanut butter ของเรา เราเตรียมเปิดร้านรอบต่อไป แต่ว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อะโวคาโดของเรา ลูกค้ารอก่อนนะฮะ ร้านกำลังเตรียมของสำหรับการเปิดร้านในรอบต่อไป โยนไปด้านหลัง นี่ เฮ้ยทำไมอันนี้มันอยู่นี่ ขอแล้วกันนี่เอาไว้ใส่ของไว้ใส่ของ โอ้ เดี๋ยว อ่ะโยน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 ปิ้วโอ้ไม่ เฮ้ย ความช่วยของพ่อค้าเพิ่มส่วนสูง เอาละดูความแม่นของพ่อค้าเอาทำไมไม่เข้าอ่ะ โอ้โหเพิ่มความสูงให้กับพื้นที่ของเรา เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันจะเอียงใช่ไหม เออโอ้ช่างมันเถอะแค่นี้ก็พอโอเคสูงกว่าลูกค้าแล้ว เอา ร้านเปิดทำการพี่เรียบร้อยราคาเท่าไหร่นะโอ้1 เหรียญ โอเคอะโวคาโด1 เหรียญ เลมอน35อันนั้น2 เหรียญ โอเคอันนั้น2 เหรียญ1 เหรียญแล้วก็อะโวคาโด1 เหรียญเลมอน1 เหรียญ เอาละเจ๊คนแรกจะเป็นคนเปิดร้านของเราอุ้ย2 เหรียญ4 เหรียญ5 เหรียญ5 เหรียญทั้งหมด5 เหรียญเนาะ โอเคได้เวลาเช็คตังค์ปึ๊บปึ๊บ5 เหรียญรับมาเป็นที่เรียบร้อยเราต้องทอนประมาณ95รับไปเลยครับโอ้โห พ่อหนุ่มผิวดำคนนี้เขาต้องการอะไรกัน4 เหรียญอย่างนั้นเหรอ เอาไปเลยครับพ่อนักธุรกิจคนนี้ต้องการซื้อแค่อะโวคาโดเขารับมาเดี๋ยวเราต้องทอนเขา2 เหรียญอย่างนั้น เอาไปเลยครับ2 ดอลลาร์ โอ้เจ๊คนนี้กำลังเลือกอย่าง โอ้โหหยิบไปแล้วหนึ่งกระปุก เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม peanut butter มันลอย เข้ากระเป๋าอย่างนั้นเอามาคนนี้ราคา6 เหรียญเราต้องทอนให้เขาประมาณ14 เหรียญเออเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห peanut butter ลอยขึ้นมือ peanut butter ลอยขึ้นมือเป็นไปได้ ถ้าเกิดเราไม่เอา peanut ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคนนี้7 เหรียญเรารับบัตรมาทอนจ่ายตังค์ไปที่เรียบร้อย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บราคา3 เหรียญเราจะทอนให้เขาประมาณ70เอาไปเลยครับ โอ้โห ดูมันลอยขึ้นมืออย่างนั้น เอ้าอุ้ยไม่มีใครต้องการกินเลมอนของเราเลยเหรอให้ตายเถอะเลมอนขายไม่ดีอย่างนั้นเหรอ โอ้โหเราแบบจ่ายแบงค์ หนักมาด้วย จ่ายแบงค์หนักมาแบบนี้แล้วก็เอ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้ว reset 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 ขอโทษที่ให้รอนะครับ โอเคทอนทำไปเรียบร้อยโอเจคนนี้ได้เวลากินเลมอนของผมละ ร้าน 1.50 เอ้าตอนนี้ผิดปะเนี่ยเจเสื้อชมพูคนนี้ ซื้อแค่เลมอนอย่างนั้นเหรอ 0.50 โอเค เลข5ก็ถูกแล้วเนาะ peanut butter ราคา2.5 เหรียญ 2.5 เหรียญก็2 2แล้วก็50เดี๋ยว <laughs> เขาจ่ายเงินมาพอดี <laughs> ให้ตายเถอะคนนี้รับแค่ peanut butter เอาไปเลยครับราคาถูก ที่นี่ของเราราคาถูกไม่แพงแต่ตอนซื้อมาตุนไว้อะแพงเฮ้ยเราต้องเพิ่มราคาแล้วเรารู้สึกว่าเราจะขายถูกเกินไป6เหรียญนะครับคนนี้ราคา6เหรียญเจ๊คนนี้รับไป6เหรียญจ่ายไปเลยครับ bye เอานะครับพ่อหนุ่มคนนี้ซื้ออีกแล้วซื้อ peanut butter 1กระปุกรับไปเลยครับ เอามีลูกค้ามาไหมเนาะ ฝากไปทีด้วยนะถ้าเกิดใครเข้ามาอุ้ยลูกค้าจะซื้อเลมอนของเราลูกค้าจะซื้อเลมอนของเรา 0.5 มาเลยครับ 0.50 อุ้ยเก็บคิดเลขผิดเอาละฮะตอนนี้เราต้องขอให้เขาประมาณ18เหรียญปึ๊บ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  ไปเลยครับ โอเคเลมอน1ลูกนะโอ้โหแล้วเจ๊จ่ายแบงค์ เอา reset ชิบหายละ เอ้าโอ้นิ้วเร็วเกินปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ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 โอเคเฮ้ยอ๋อมี50เหรียญ50 0.50 โอเค 0.50 โอ้สมัยนี้เขาซื้อกันแบบ เวอร์วังอลังการมากเราโอ้โหแล้วแบบเจคนนี้อีกแหละ ทำไมแต่ละคนคือแบบซื้อของราคานี้ตลอดเลย50ไปแล้วเอ้า สินค้าเราหมดอย่างนั้นเหรอ โอ้โหได้เวลาปิดร้านสำหรับวันนี้ ปิดร้านแล้วเราเดี๋ยวเราต้องเอาของไปทิ้งก่อน open โอ้ที่นี่ไม่มีอะไร ทิ้งใส่ถังขยะไป โอ้โห เดี๋ยวเทศบาลก็คงมาเก็บอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเอ้าทำไมอันอื่นมันไม่เข้าอ่ะ เป็นไปไม่ได้งั้นก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวเทศบาลคงมาเก็บรวมๆเอาละฮะเราต้องเก็บของเรียบร้อย โอเค ปิดประตูได้ปะเราปิดร้านละก่อนจะปิดร้านเราต้องทำความสะอาดก่อนนะปึ๊บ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 ถูบ้าน นี่ผมทำความสะอาดถึงไหนแล้วเนี่ยให้ตายเถอะ ทิ้งไว้แบบนี้แหละเอาทิ้งไม่ได้ด้วยโอ้ชิบหายแล้วไม้กวาดคงอยู่ที่ร้านแน่เลย เป็นไงบ้างครับทุกคนกับเกม Supermarket Manager Simulator เราได้ทำการปิดร้านไปที่เรียบร้อยถึงร้านมันจะเขียนว่าเปิด 24 ชั่วโมงก็เหอะแต่ว่าเราต้องปิดเพราะว่าลูกค้าแน่นมากของเราหมดไปที่เรียบร้อยเราได้กำไรมาไม่กี่บาทเท่านั้น แต่ว่าเกมนี้สนุกมากถ้าเกิดใครอยากให้เล่นเกม Supermarket Manager Simulator ต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจะให้เล่นเกมนี้ต่อหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายขับรถดีๆนะครับโอ้โหมีรถเงี้ยด้วยขับรถได้ปะ ไม่ได้ด้วย สวัสดีครับลุง
いたらキラキって音がするみたい。そういう。